สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่อตกนะครับ ก็เป็นทางผ่านนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็เรากำลังจะเดินจากอตกครับ เป็นทางเลาะไปนะครับพอดีผมมาจอดรถที่อตกนะครับ แล้วก็ไปสวนจตุจักรนะครับ จะไป พาเพื่อนๆนะครับ ไปดูโซนที่เขาขายพวกตระกูลปลาและสัตว์เลี้ยงครับ เดี๋ยวโซนแรกที่วันนี้เราจะพาไปนะครับ ก็คือโซนที่เขาขายปลานะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นโซนที่พาไปตรง ส่วนที่เขาขายสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ สำหรับคนที่จะมานะครับ ก็คือโซนที่เป็นขายปลาเนี่ยเขาจะอยู่โซนทางด้านถนนกำแพงเพชร 3 นะครับ ตรงใกล้ๆกับ พิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ ก็พอดีตอนแรกเนี่ยว่าจะไปพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ แต่ว่า เขาบอกว่า ไม่มีเด็กนะ <laughs> เข้าไม่ได้นะ อายุเกินนะ ต้องไปหาเด็กนะ ต้องไปหาเด็กมานะ ถึงจะเข้าพิพิธภัณฑ์เด็กได้ ก็เลยว่าจะไปดูว่าพิพิธภัณฑ์เด็กเนี่ยมันมีไดโนเสาร์มีอะไร แต่ก็ไม่ได้ไปนะ ก็เลยเออโอเคไม่ไปพิพิธภัณฑ์เด็กก็ได้ ไปพาเพื่อนๆไปดูอันนี้ก็แล้วกัน พาเพื่อนๆไปดูเอ่อพวกตระกูลขายปลาครับ วันนี้เราจะไปดูตรงที่เขาขายปลาคาร์ฟปลาทองปลาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอ่ออีกโซนนึงครับก็จะเป็นเขาจะขายสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาลุกกันเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เราเดินออกมาเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ จากอตกนะครับ เราอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเลาะนะครับสวนจตุจักรนิดเดียวนะครับปุ๊บใช้สวนจตุจักรเป็นทางผ่านนะครับ เดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆนะครับไป โซนที่เขาขายปลาขายอะไรกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราออกจากสวนสวนจตุจักรก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมวนมาให้ดูนะครับวนมาดูเล่นๆง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ไม่ได้เดินผ่านสวนจตุจักรไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดินข้างนอกนะครับ จะให้เพื่อนๆเห็นเส้นทาง แต่ถ้าเดินในจตุจักรเดี๋ยวจะงงกันใหญ่กว่าไปมากกว่านี้นะ ก็เดินผ่านให้ดูเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผมผมก็จะเดินเลาะไปเลย <laughs> นะก็จะเดินเลาะไปเลยนะ ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคนชำนาญทางก็จะเดินเลาะนะ ถ้าเกิดว่าคนไม่ชำนาญทางก็เดินข้างนอกก็น่าจะ ชัดเจนกว่า เอาเป็นหลักไว้นะครับ เอาเป็นเอาเป็นหลักไว้ก็คือตึกแดงนะ เห็นตึกแดงซ้ายมือไหมฮะ เห็นตึกแดงซ้ายมือไหมฮะ แล้วเราเดินยาวกันเลยฮะ เดินยิงกันเดินยาวแล้วพรวดเลยครับ พรวดไปเลยถึงนู่นเลยฮะ เจ เจ มอเลยฮะ เส้นทางนี้ทั้งเส้นเลยฮะ เราไม่เข้าเลยฮะ ก็จริงๆมันก็เข้าได้หลายเส้นทางนะ ไอ้ตรงที่เขาเป็น ขายปลาขายอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมพาไปเข้าตรงจุด จุดใหญ่นะ ก็จุดนี้มันก็จะมีทางสอง สองทางนะครับ ก็คือทางที่เข้าไปทางด้านที่เขาไปขายปลานะครับ เป็นโซนที่เขาขายพวกปลา อีกโซนนี้ก็คือโซนที่เขาขายสัตว์เลี้ยงกระรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมี ส่วน หนึ่งส่วนอื่นนะครับที่ เป็นนกเป็นอะไรก็เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูคร่าวๆครับตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาขายพวกเครื่องแต่งบ้านนะฮะเนี่ยเดินมาจะเห็นว่าขายเครื่องแต่งบ้านเต็มไปหมดเลยฮะเราผ่านกันไปไวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโซนขายปลานะครับ ก็เดี๋ยวหลังอาจจะมาจะมาถ่ายแบบนี้ให้ดูนะวันนี้เราไปกันไวๆครับเลยจตุจักร เจ เจ Mall ไปอีกนะตรงนี้ตรงนี้เข้าได้นะขวามือเมื่อกี้นะตรงนี้เข้าได้นะถ่ายดูแล้วว่าเข้าได้เหมือนกันนะเผื่อเบื่อบางคนจะแวะเข้าไปนะก็แต่ว่า คุณอาจจะต้องเดินอย่างที่ผมบอกว่าต้องใช้ความ เชี่ยวชาญนิดนึงนะถ้าเกิดเดินข้างในอ่ะนี่ครับเรามาถึง เจ เจ Mall แล้วตึกเขียวๆตรงนี้นะ ครับตรงนี้ฮะ เจ เจ Mall ตึกเขียวๆนี้นะโซนตรงนี้นะครับเนี่ยเข้าไปครับจะมีซ้ายกับขวานะครับผมให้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 เอ่อเป็นเป็นเป็นแนวขายนะซ้ายเนี่ยที่เขาจะขายพวกเอ่อเซรามิกนะขวานี่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะมาโซนขายพวกปลานะซิดซ้ายไปถ้าเกิดคุณจะมาขายไอ้พวกอะไรนะ เอ่อพวก สัตว์นะฮะก็คือชิดซ้ายไว้ก็ได้เดี๋ยวเราไปเบี่ยงข้างหน้าเพราะทางหน้ามันเป็นทางเอ่อทางที่ไอ้นี่เหมือนกันเขาเลยเดี๋ยวมันก็ต้องมาเป็นคอขวดนะถ้าเกิดว่าแต่ว่าให้ดูไว้ว่าเออมันมันมันไปมันไปด้วยกันนะนี่ก็เป็นร้านที่ขายเซรามิกเดี๋ยวเรายาวๆไปครับเดี๋ยวเราจะยาวๆไปเลยนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูแค่คร่าวๆนะพอเราเลยร้าน เซรามิกไปเนี่ยเราก็จะเจอโซนขายปลานะพอเราเห็นโซนขายปลาเนี่ยเราก็เริ่มเข้าได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปเข้าทางทางทางด้านประตูหลักนะประตูหลักก็เดี๋ยวตรงข้างหน้าเรานะครับก็จะมี พวกร้านขายพวกวัตถุ แต่งบ้านนะวัตถุแต่งบ้านพวกโคมโบราณอะไรโบราณเนี้ยเขาเขาก็ขายไว้ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ก็เริ่มมีขายปลากันแล้วนะเมื่อก่อนเขานี่จะขายปลาทั้งแถบเลยนะแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่หลังโควิดมานี่ผมก็ไม่ได้มาตั้งแต่หลังโควิดก็ไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้มาเดินแล้วเพิ่งจะมาเดินวันนี้วันแรกเหมือนกันนะ เพิ่งจะมาเดินวันนี้วันแรกเหมือนกันก็รู้สึกว่าหายไปหลายร้านเนี่ยไม่งั้นแถวนี้ทั้งแถบเลยนะที่เขาปิดปิดเนี่ยคงสู้ค่าแผงไม่ไหวนะก็เนี่ยพอเราเดินถึงตรง ระยะนี้เนี่ยเข้าไปปุ๊บแล้วเห็นง่ายๆครับก็คือเห็นอ่างปลาเต็มๆเนี่ยคือคุณเข้าไปโซนขายปลาเนี่ยก็จะมีปลาเยอะแยะมากมายนะปลาปลาคาร์ฟลูกนอกลูกในนะตัวละร้อยสองร้อยเนี่ยเราก็พามาดูนะหลายหลายคลิปแล้วที่เราพามาดูแต่เราผมเราไม่ผมไม่เคยพาวิธีการเดินเข้ามาดูนะตรงโซนด้านนี้จะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีร้านเยอะกว่านี้นะผมว่านะ แต่แต่หลังโควิดไปนี่รู้สึกว่าจะน้อยจริงๆนะเนี่ยร้านก็มีหายไปหลายร้านกันนะเมื่อก่อนแถวนี้จะเป็น เอ่อเพียบเลยนะมีเต็มไปเลยนะเนี่ยปึ๊บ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 นะแล้วก็โซนทางด้านขวามือนะถ้าเราเดินออกไปเนี่ยจะเป็นโซนทางด้านถนนกำแพงกำแพงเพชร 3นะ อันนี้ก็เป็นปลาคาร์ฟนะสี่ตัวร้อยสามตัวร้อยตัวละร้อยนะอ๋อถูกๆกันทั้งนั้นนะแต่บางร้านเขาขายขั้นต่ำสี่ตัวนะก็ต้องไปดูที่ปะปิดไปถามราคาเขาได้นะผมว่าคุยกับเขาได้เขาไม่ว่าอะไรนะเดี๋ยวตัวละแปดสิบเก้าสิบก็มีนะ นะถามราคาได้แล้วก็เอ่อปลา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 ที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรปลาถุง <laughs> ผมเรียกปลาถุง <laughs> เป็นเขาเรียกเป็นขายขายเป็นถุงๆจะอยู่โซนด้านนอกอันนี้ก็เป็นพวกปลาคาปลาอะไรนะที่เป็น ที่แบบขายเป็นตัวขายสี่ตัวขายห้าตัวที่ตัวโซนนี้ตัวละห้าร้อยนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูปลาพวกปลาตระกูลปลาถุงกันด้วยนะปลาถุงที่เขาขายมันเป็นถุงๆนะเป็นพวก ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนะเดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะเดี๋ยวตอนนี้เราดูตรงนี้ให้ทั่วๆกันนะก็วนให้ดูนะวนให้ดูหลายๆหลายๆร้านนะก็จริงๆ เอ่อไหนๆก็มาแล้วนะก็เลยมาเดินมาเดินไปดูด้วยฮะเพราะทีนี้ตรงนี้ที่ผมเรียกว่าโซนโซนโซนสวนสัตว์ <laughs> ตรงนี้ผมเรียกส่วนตัวว่าเป็นโซนสวนสัตว์นะเพราะว่าสัตว์จริงๆเมื่อก่อนมีร้านขายปลาอย่างนี้นะเยอะมากนะเดี๋ยวนี้รู้สึกหายไปหลายร้านนะ ว่าจะพาไปเดินมามาทำคลิปอีกทีนะแต่ว่าเออทำไมมันน้อยจัง นะเนี่ยรู้สึกว่าหายไปเยอะจริงๆนะตั้งแต่โควิดมานี่รู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหายไปหมดเลยนะ นะหายไปหมดเลยเมื่อก่อนโอ้โหเดินซอยไหนซอยไหนก็มีนะนี่เราออกมาด้านนี้เดี๋ยวเราจะพาไปด้านโซนที่เป็น ถนนกำแพงเพชร 3นะตอนนี้เริ่มเข้ามาทางด้านถนนกำแพงเพชร 3ก่อนแล้วด้านหน้าเรานี่จะเป็น พิพิธภัณฑ์เด็กนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์เด็กนะเนี่ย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 นะด้านหน้าน่าจะเป็นโซนข้างหน้านี่เป็นพิพิธภัณฑ์เด็กนะแล้วก็ตรงนี้จะมีพวกสัตว์ แปลกๆนะก็ถ่ายมาให้ดูระหว่างเส้นทางที่พอดีผมผมจะวนกลับไปนะผมจะวนกลับที่ เจ เจ มอ ตรงนั้นนะจะวนกลับไปที่ เจ เจ มอ เพื่อจะไปเดินเข้ามาอีกรอบนึงนะให้ดูว่าตรงโซนไหนนะนะก็เดินขวานะแต่แต่แต่จริงๆคุณเดินซ้ายแบบเมื่อกี้ก็ได้ตรงร้านเซรามิกก็ได้ครับเพราะมันจะเดินง่ายกว่านะก็ถ่ายดูเล่นๆนะว่าถ้าเกิดคุณเดินไปทางนี้แต่เดินด้านขวาจะติดมันจะติดโซนที่เขาเป็น parking รถมอเตอร์ไซค์นะ อาจจะเป็นโซนจอดรถมอเตอร์ไซค์อาจจะติดตรงนั้นก็ทำให้เดินยากนะก็ แล้วเลือกนะเนี่ยตรงนี้เริ่มจะเป็นโซนโซนปลาถุงกันแล้วนะตอนโซนปลาถุง ข้างในจะเป็นปลาถุงหมดเลยนะเนี่ยถ้าเข้าไปบนนี้นะจะเป็นปลาถุงนะ เขาจะขายเป็นถุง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 ผมเลยเรียกว่าปลาถุงเนี่ย ข้างในเนี่ยเนี่ยมามามามันเป็นถุงถุงนะ มาเป็นถุงถุงเนี่ยเนี่ยมันก็ว่าซื้อยกถุงนะเท่าไหร่เนี่ยก็จะเขียนไว้เลยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ก็คงอย่างเงี้ยไม่เคยคุยกับเขาผมไม่เคยซื้ออย่างนะผมไม่เคยซื้อนะเพราะว่า ไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงไหนกันนะก็จะมีพวกนกนะฮะนี่นก บางบางร้านเขาก็ปล่อยนกมาอยู่กับต้นไม้อย่างเพื่อนๆจะเห็นนะผมก็ถ่ายมาให้ดูนะมีเต่ามีอะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ ร้านนี้เขาขายเฉพาะนกอย่างเดียวนะ ก็เดี๋ยวผมไปส่งเพื่อนๆแถวๆโซนที่เขา เป็นร้านข้างนอกนะเนี่ยเนี่ยปลาถุงนะที่ผมเพิ่งบอกว่าเป็นปลาถุงโซนนี้เป็นโซนปลาถุงนะ จะโซนปลาถุงที่เขาจะอยู่แถวๆเนี่ย ตัวละสิบห้าบาทตัวละสามสิบบาทอะไรเงี้ยจะเป็นโซนปลาถุงตัวเดียวเดียวก็มีฮะเป็นพวกอะไรนะปลากัดอะไรเงี้ยก็มีนะเนี่ย ไออีกัวน่าอะไรอย่างเงี้ยนะใช่หรือเปล่ากิ้งก่านะ ไม่แน่ใจนะ <laughs> ดูไม่ค่อยเป็นนะ เนี่ยมีตรงมีเต่ามีกระโลงกระรอกนะเขาก็ผูกไว้นะ ก็ถ่ายไม่ดูนี่ไม่รู้ตัวอะไร นะ มีกระรอกเขาก็ผูกไว้นะผูกไว้ดูนะก็เดี๋ยว เดินไปข้างหน้าจึงจะออกตอนนี้ผมกำลังเดินไปไปออกแถวๆโซนแถวๆเอ่อถนนกำแพงเพชรสามนะนี่อันนี้เป็นเม่นนะ นะมาดูสวนสัตว์นะมันสวนสัตว์ <laughs> เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเต่าตัวใหญ่อยู่คลิปนี้หรือคลิปคลิปหน้านะถ้าไม่มีคลิปนี้ก็ไปดูคลิปหน้า <laughs> แล้วถ่ายเก็บมาให้หมดนะเก็บมาให้หมดว่ามีอะไรอ่ะโอ้เต่าตัวเบ้อเริ่มเนี่ยเต่าตัวเท่ากับเออเขาเรียก เออเขาเรียกว่าอะไรเท่ากับกะละมังอะโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปที่โซนด้าน ด้านด้านด้านถนนนะแล้วอย่าวนกลับมาใหม่นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต จบคลิป ไว้แค่นี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอันนี้เป็นเต่านะครับแต่ยังไม่ตัวใหญ่ไม่รู้ตัวใหญ่อยู่ไหนอยู่น่าจะอยู่คลิปหน้านะครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ